ภคพลราชนาวีสัตหีบลูกที่3 50เฮอริเคนลูกที่4วายุพักสโมสรว่ายน้ำบางบัวทองลูกที่5 อเล็กซานโดร
วายุพัก ลู่ที่สี่ มาริวลู่สี่กบ50 เมตร13 ปีบาง บ้านบึง
Take your
หมวกดำกางเกงดำตรงกลางนะคะ นั่งให้พี่
รายการที่1 ถึง 2 กบ50 เมตรรุ่น4ปีชายชุดที่1ลูกที่1ธน อภิพัฒน์ประภัสสรวิทยาลูกที่2รัฐกรสโมสรว่ายน้ำบัวทองลูกที่3คุณภพเฮอริเคน
39 กี่เข้าที่เท่าไหร่นะ ที่นี้ใช่ไหมเอ๊39ว่ายได้39นะคะ ตอนนี้อยู่ที่3ของรุ่นครับ
ขอดูหนูว่ายหน่อย
ได้ครับ